สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูเรื่อง affixes นะคะ โอ้ มันคืออะไร affixes หรือว่า affix เนี่ย มันก็คือใช้เติม root words นะคะ หรือว่า root words เนี่ยก็คือรากศัพท์นั่นเองทำให้ความหมายเปลี่ยนนะคะ affixes มี สอง แบบด้วยกันก็คือจะมี prefixes เอาไว้เติมหน้าคำแล้วก็ suffixes ที่เอาไว้เติมหลังคำ ทีนี้เรามาดูพวก prefixes ก่อนนะคะ in แปลว่าไม่ incorrect ก็เลยแปลว่าไม่ถูก bi แปลว่า สอง bicycle จักรยานที่มี สอง ล้อ ex แปลว่าอดีต ex husband สามีเก่า อดีตสามี mono หนึ่ง monotone คือพูดแบบเสียงอย่างนี้ เสียงเสียงเดียว ไม่มีแบบเสียงแบบสูง เสียงต่ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม over เกินไป overact ก็คือแบบการกระทำที่เกินไป overacting อะไรเงี้ย เคยได้ยินใช่ไหม pre ก่อน preview แบบดูก่อนอย่างนี้นะคะ suffixes เอาไว้เติมหลังคำนะ less แปลว่าไม่มี hopeless สิ้นหวังไร้หวังไม่มีหวัง en ทำให้ brighten ทำให้สว่างขึ้นใช่ไหม er ที่ทำ teacher ที่ทำการสอนก็คือคุณครู ly ly เนี่ยจะแปลว่าอย่างนะคะ slowly อย่างช้า like แปลว่าเหมือน childlike เหมือนเด็ก al al เกี่ยวกับ musical เกี่ยวกับดนตรีสำหรับใครที่อยากเติมความรู้เรื่อง word formation นะคะ พวก prefixes root words suffixes ก็สามารถซื้อชีตสรุปจากจู้จี้จุกจิกได้นะคะ ราคาเต็ม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท แต่ตอนนี้ลดเหลือ เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็พิเศษสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ แคปหน้าจอนี้ส่งไปที่ทางไลน์นะ จะได้ลดอีกครึ่งหนึ่งจาก เก้าสิบเก้า บาท เหลือเพียง สี่สิบเก้า บาทนะคะ ราคานี้มีจำนวนจำกัดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะกับเรื่อง affixes ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ